วันนี้ก็มารีวิวอะไร ที่จริงมันก็มานานแล้วแหละเนาะ แต่ก็ไม่ได้รีวิวครับ skill passive เนี่ย เดี๋ยว ผมต้องมาศึกษาก่อนนะผม แต่ถ้าที่เรารู้คือเราต้องเก็บ stack สักประมาณ สามถึงสี่ stack นะ เพราะว่ามันจะติด stun นะ แล้วก็ สร้าง damage แบบ ความเสียหายจริงอ่ะ อันนี้ถ้าที่ผมรู้ผมไปดูคลิปมานะ คลิปก็แบบ วิเคราะห์นะ เห็นไหมมันจะติด stun ครับ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เมื่อกี้ผมกด skill สองไปก่อนวะ จริงๆมันไม่ใช่ครับ นี่ ฟาร์มเรื่อยๆ ไปบนดีกว่า เวริส
I fix what I see. No Idris is gone. I can still hear.
เราอาจจะตีช้าหน่อยนะเพราะผมเอา rune คีมาแล้วผม ผมเคยใส่เป็น Awake Awake ประมาณห้า ห้าเม็ดมั้งไม่แน่ใจ แล้วก็
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แล้วก็อะไรวะ เดี๋ยวนะ Awake ห้า แล้วก็ Onslaught ห้านะผมเป็นเจาะเกาะ มันก็ได้นะ ก็ได้ตีไวแล้วก็มีคิ แล้วก็มีเจาะเกาะ แต่ว่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วแล้วแต่นะ
Even though Idris is gone,
แต่ผมมองว่าไอ Onslaught กับ Awake เนี่ยมันน่าจะ work กว่าว่ามันจะมีตีไวด้วย ไม่ได้มันไปละ เออแล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เราจะปรับเลยครับ rune ไม่ต้อง rune คีก็ได้นะ ผมมองว่านะ Awake มันได้ตีไวอ่ะ ส่วน Onslaught ก็ได้เจาะเกาะเพิ่มมา นิดนึง นี่ฮะเขาเล่นแบบนี้ <laughs> พยายาม skill หนึ่งให้โดนอ่ะแล้วก็สองตามอ่ะ
Been destroyed.
ผมมันจะได้ลด cooldown ด้วย skill หนึ่งเออ skill สอง ไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้า อ่ากันซีซีก็ได้ครับ
On a rough adventure.
แต่ต้องดูเกมด้วยนะว่ามันจะมีตัวแบบซีซีเยอะหรือเปล่า
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ถามว่ามันได้ไหม <laughs> มันก็ได้เดี๋ยวผมไม่กล้าเสี่ยงบวกว่ะ เอาป้อมดีกว่า ตอนนี้ตังสี่พันนะผม ฝั่งนู้นก็ สามพัน งั้นก็บวกไปก่อนนะ
Your tower has been destroyed.
โดน เห็นไหมมันจะตีช้าผม ถ้าเป็น ถ้าเป็นอเวกเนี่ย มันจะตีไวนะ ไม่จำเป็นต้องออกแบบรองเท้าตีไวเลยนะ
Double kill. Been defeated. An ally has been defeated.
เออ ก็คือพระเจ้าครับผม ข้าคือพระเจ้า
Onslaught.
ไอ้โอเมก้ามันมันเปรี้ยวจังวะ มันแหลมอะ
Can you accept such?
An ally has been defeated.
เป็นไปแล้ว
Bloodbath.
วีร่าไม่ได้
An enemy has been defeated.
โดนครับ พยายามเก็บ stack ให้ได้สักประมาณสาม stack อะ มันจะมี damage ความเสียหายจริงเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นไว้เมื่อกี้ห้าร้อยกว่า ขอขายออก เป็น ออนสล็อตแล้วกัน
Enemy onslaught.
เยอะนะ
Your tower has been destroyed.
ตันกาป้อมไปดิ
Can you accept such power?
ไปเต็มดาบแดง อย่าแหลมนะเว้ยอย่าแหลมนะเว้ย
Outrun light.
ต้องมีคนต่อแล้วก็ต้องมีคนติดตามอ่ะเดี๋ยวผมตามแน่นอนแต่ต้องมีคนต่อก่อน
I can still hear him.
ต่อได้เจ็บ
Enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
มันกระตุกว่ะ
Enemy double kill. An ally has been defeated.
อือ หือ
Enemy triple kill.
มีได้ไม่ได้
Your tower has been destroyed.
โอ้โหวิ่งโคตรไว
Your tower has been destroyed.
ไม่ตายไปเลย
Ally has been defeated.
ตอนนี้ฝั่งนู้นเงินไอ้ตังนำไปละหมื่นกว่าละเรา เงินตามแล้ว
An ally has been defeated.
แต่ว่าใส่ออสล็อตดีกว่านะออสล็อตก็เอาเวกอ่ะ จะดี มันจะตีไวด้วยนะ ถ้าใส่คีเอาไอใส่คี คีเรตแล้วก็สปิริตเนี่ยมันจะตีช้านะผม แต่มันต้องรองเท้าที่ไวอยู่ มันแหลมว่ะ แหลมแต่มีคนอยู่นะ แค่ที่มันแหลมก็ดีมันก็จริงครับแต่มันมีคนกันเลยดิ มันแหลมของมันนะแต่มันมีคนกันแล้วมันจะตายแล้วอ่ะ
Fall into my trap.
มันแหลมได้เลยแต่มันมีคน กันตัวมันอยู่อ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โหจบครับ damage อะไรวะ damage ยี่สิบหกครับ น้อยกว่ารัด น้อยกว่ารัดไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมไปแล้วบ๊ายบาย